ขึ้นแท่นเป็นศิลปินหนุ่มสุดฮอต มีงานรุมสุดๆเลยค่ะสำหรับเฮียซีพฤกษ์ที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีแฟนคลับ และมีคนที่รักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ดูเหมือนว่าความรักของคนบางคนอาจจะดูมากเกินขอบเขตค่ะทำให้มีเรื่องราวที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่เกิดขึ้นกับเจ้าตัว โดยล่าสุดค่ะทางต้นสังกัดดูมันดิได้ออกมาแถลงการเรื่องการกระทำที่เข้าข่ายเป็นการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของศิลปิน และขอความร่วมมือไม่ติดตามศิลปินนอกเหนือกิจกรรมตามตารางงานอย่างเป็นทางการ โดยเนื้อหาในแถลงการครั้งนี้ของบริษัทระบุว่ามีบัญชีผู้ใช้ X ได้กระทำการที่เป็นการเข้าข่ายรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของซีพฤกษ์ศิลปินในสังกัดค่ายดูมันดิในช่วงเวลานอกเหนือจากการทำงานปกติ ซึ่งเป็นการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิ์ที่ก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยเกิดอันตรายต่อศิลปินได้
และ
จากกรณีที่เกิดขึ้นบริษัทได้ดำเนินรวบรวมหลักฐานการกระทำข้างต้นเพื่อไปดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงาน และประสานผู้ที่เกี่ยวข้องในการขอภาพบันทึกหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในสถานที่นั้นสำหรับดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายต่อผู้ใช้บัญชีดังกล่าว ซึ่งได้กระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิ์ต่อศิลปินของบริษัทต่อไป ทางบริษัทขอความร่วมมืองดเว้นการกระทำในลักษณะดังกล่าว เพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับศิลปินเพื่อการพักผ่อนอย่างเพียงพอทำให้ศิลปินสามารถเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วมงานต่างๆ
และ
ได้อย่างเต็มที่ รวมถึงเพื่อรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้เกียรติแก่ผู้ใช้บริการท่านอื่นๆ
ที่
ในสถานที่นั้นๆษัทขอขอบคุณทุกการสนับสนุนและความห่วงใยที่มีให้กับศิลปินเสมอมามันดีเวิร์ก
บริ
27 พฤศจิกายน 2567 ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ